สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะทำหลนหมูแล้วกันนะครับ วันนี้ ก็วันนี้ได้ตะไคร้มาครับจากสวนนะครับ เป็นตะไคร้ปลอดสารนะฮะแล้วก็ได้ใบมะกรูด อันนี้ก็ปลอดสารเหมือนกันนะฮะเราปลูกเองนะครับ แล้วก็มี เป็นหัวหอมแดงครับ แล้วก็มีพริกเหลืองพริกแดงนะครับ เดี๋ยวเราซอยผักก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทำหลนหมูกันครับ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมีใช้ ตัวนี้เป็น ตะไคร้ซอยนะครับ ก็เราเลือกใช้ตะไคร้อ่อนนะครับ เราก็จะมีหอมแดงครับ อันนี้ก็เอามาซอยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพริกเหลืองนะครับ อันนี้ให้สีสันนะครับ ก็ความเผ็ดก็ มีความเผ็ดเล็กน้อยนะฮะ เราก็จะมี ใบมะกรูดนะครับ อันนี้ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการเผ็ดมากเราก็โรยด้วยพริกแดงนะครับ เราก็จะมีเนื้อหมูนะครับ อันนี้เป็นหมูบดนะฮะ เราก็จะมี กะทิครับ นี่เราทำหลนหมูนะฮะ ก็ต้องมีกะทินะวันนี้เราใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะฮะ แล้วก็มีกะปิคองควรครับ แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็เต้าเจี้ยวนะฮะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ อันนี้ก็เอาไว้ปรุงรสให้หอมนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ยังไม่ได้มาโชว์ก็จะเป็น มะขามเปียกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราความเปรี้ยวเราใช้ตัวมะขามเปียกเป็นตัวให้ความเปรี้ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมไปปรุงหลนหมูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็เตรียม กระทะไฟฟ้าแล้วนะฮะ ก็เราเอา กะทิลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอากะปิลงไปคั่วก่อนนะฮะ ก็ใส่กะปิลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับ กะปิก็จะช่วยทำให้ หลนเราหอมขึ้นนะฮะ จริงๆถ้า เรามีเตาไฟ หรือเตาถ่านนะ เราเอา กะปิไปห่อใบตอง แล้วก็เอาไป เผาก่อนนะฮะ มันจะทำให้กะปิยิ่งหอมนะฮะ จะทำให้ยิ่งหอมยิ่งขึ้นครับ แต่อันนี้เรา อุปกรณ์เราไม่มีเตานะฮะ ก็งั้นเราก็ ไม่ต้องครับ ก็เอา กะปิสดๆนี่แหละฮะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็ค่อยๆละลายกะปิ ไปเรื่อยๆกับกะทินะฮะ ใช้ไฟอ่อนๆนะฮะตอนนี้ ก็ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เราก็เตรียม ตะไคร้นะครับ ตะไคร้นี่จะใช้เวลาในการทำให้นิ่มค่อนข้างนานนะงั้นเราก็ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยนะฮะ ตะไคร้ลงไปผัดนะครับ ตะไคร้นี่ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งดีนะยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอม ครับ ก็เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะจนตะไคร้นิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ผัดจนตะไคร้เริ่มนิ่มนะฮะเราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะครับ หอมแดงเราก็ใส่ลงไปผัดนะครับ หอมแดงนี่ก็ใส่สัดส่วนพอๆกับ ตัวตะไคร้นะฮะ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งทำให้หอมนะฮะ ก็ลงไปผัดนะครับ อันนี้ถ้า น้ำกะทิแห้งมากเราก็เติมกะทิเพิ่มไปนะฮะ อันนี้สังเกตว่ากะทิค่อนข้างแห้งเราก็เติมกะทิลงไปครับค่อยๆเติมนะครับเติมไปเรื่อยๆผัดไปเติมไปครับ ตรงนี้เราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับ ฉีกพอให้มัน แตกนะครับจะได้มีกลิ่นหอมของใบมะกรูด ก็คอยผัดไปเรื่อยๆนะฮะถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำนะฮะ นะครับเราก็เติมน้ำไปนะก็เป็นน้ำสุกนี่แหละฮะน้ำสะอาดเราก็คอยเติมไปเรื่อยๆ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เติม ตัวเต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวก็จะเพิ่มรสชาตินะฮะก็จะเพิ่มของความหอมแล้วก็มีความเค็มนะครับจาก ธรรมชาติของตัวถั่วเหลืองนะครับ ตรงนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวเราเติม น้ำตาลมะพร้าวนะฮะ น้ำตาลมะพร้าวนี่ก็จะ ช่วยเรื่องความหวานนะครับ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยเติมด้วย ตัว อันนี้เรียกว่า น้ำมะขามเปียกนะฮะ ที่เราคั้นเอาไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ปรุงรสนะฮะ ก็ให้มันมีรสเค็มหวานนะครับ เปรี้ยวของมะขามเปียกนะครับ ส่วนความเผ็ดนี่เราก็ได้จากพริกเหลือง แล้วก็เดี๋ยวเราสุดท้ายเราจะโรยด้วยพริกแดงสุดท้ายนะฮะ เพิ่มรสชาติให้เค็มให้เผ็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเติมด้วยน้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ นี่เป็นน้ำตาลปี๊บของแม่กลอง หลนหมูนี่ก็ มันก็จะมีความหวานในระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะไม่ได้ว่า ความหวานกับความเค็มนี่ ใกล้เคียงกันนะครับ เราก็ค่อยๆเติมไป เติมแล้วก็ชิมรสชาติไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เติมด้วยน้ำมะขามเปียกเข้าไปนะครับ อันนี้มันก็ไม่แน่นอนนะ ก็เราก็ปรุงตามความชอบเรานะครับ ชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบ เค็มนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ก็ความเค็มสุดท้ายเราก็เติมด้วยตัว นี่ครับ น้ำปลาตาปลาหมึกครับ อันนี้ก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ชิม นะครับ น้ำก็ให้มันน้ำมันขลุกขลิกนะฮะ ไม่ต้องน้ำเยอะมากเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าแห้งเกินไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยก่อนนะครับ ให้รสชาติเข้าเนื้อหมูก่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้รสชาติครบรสแล้วนะฮะ ก็คือ3รสนะฮะ เค็ม หวานเปรี้ยวนะครับ ให้มัน balance กันนะฮะ ให้มันไม่มีอะไรโดดเด่นเกินไป ก็ให้มันสมดุลครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเราโรยด้วยพริกแดงนะครับ ก็เป็นการเสร็จการทำหลนหมูครับ ครับ ตอนนี้เราก็โรยด้วยพริกแดงลงไปแล้วนะครับ ก็ เป็นการแต่งหน้าให้ สีสันสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ เพิ่มรสชาติของหลนให้มันมีความเผ็ดมากขึ้นนะครับ ครับ ก็เป็นการเสร็จของหลนหมูนะครับ ขอบคุณมากครับ